วันนี้ขับรถมาเที่ยว Ça s'appelle quoi déjà? สองคนพากันมาเที่ยวทะเลสาบ วันนี้ขับรถมาเที่ยวทะเลสาบแถวอีวัว แถวมิสซี นี่ก็จะมีเรือ มีเรือพานักท่องเที่ยว <laughs> Encore? หัว ทะเลสาบชื่ออะไรล่ะ?